พระองค์บอกว่าภิกุทั้งหลายเพราะการมสังโยต์ตั้งอยู่ไม่ได้โดยประการทั้งปวงเพราะสละคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันส่วนอดีตอันนี้คือจะใช้คำว่าปุปพันตานุทิฏฐิและเพราะสลัดคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันส่วนอนาคตอันนี้ก็คืออปรันตานุทิฏฐินะทิฏฐิที่ปารลบขันในเบื้องปลายสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้จึงเข้าถึงปิติอันเกิดจากวิเวกอยู่ เราลองดูตั้งแต่คาว่าคาว่ากรรมสังโยชน์เนี่ยกรรมสังโยชน์กับกรรมโยคะก็อันเดียวกันไหมอันเดียวกันเพราะว่าโยคะก็คือเครื่องผูกนะสังโยชน์ก็คือเครื่องผูกนะกรรมโยคะยุตโตยุตโตคือประกอบพร้อมนะด้วยเครื่องผูกในการมนะกรรมสังโยชน์ก็คือเครื่องผูกในการมเหมือนกันกรรมสังโยชน์ตั้งอยู่ไม่ได้โดยประการทั้งปวงเครื่องผูกในการมมีกี่ระดับ ก็คือกรรมว,วิตก3ระดับนะดังนั้นกรรมว,วิตกจะมีกรรมธาตุกรรมสัญญากรรมสังกปะดังนั้นตัวกรรมธาตุก็เป็นเครื่องผูกกรรมสัญญาก็เป็นเครื่องผูกกรรมสังกปัปปะก็เป็นเครื่องผูกอีกเหมือนกันดังนี้อันนั้นทั้งหมดนี้ก็เป็นกรรมสังโยชน์เป็นเครื่องผูกเครื่องลอยลัดเราให้ติดให้เพลินอยู่พระองค์บอกว่าเมื่อกรรมสังโยชน์เนี่ยตั้งอยู่ไม่ได้และเราสลัดคืนทิฏฐิที่ปารลบขันในอดีตในอนาคตได้เนี่ย ก็จะเข้าถึงปิติอันเกิดจากวิเวกดูปฐมชฌานกับทุติยฌานนะสมาธิสองอันเนี่ยปิติจะบอกต่างกันนิดหนึ่งในปฐมฌานเนี่ยบอกมีวิตกวิจารมีปิติละสุขอันเกิดจากวิเวกแต่พอทุติยฌานเนี่ยมีปิติละสุขอันเกิดจากสมาธิดังนั้นสองสองอันเนี่ยจะต่างกันนิดเดียวนะ mm. เข้าถึงปิติอันเกิดจากวิเวกอยู่ด้วยสําคัญว่า การที่เราเข้าถึงปิติอันเกิดจากวิเวกอยู่นี่แหละสงบปราณีตเขาคิดว่าอันเนี้มันสงบและมันปราณีตแล้วมันจะคล้ายๆกับที่ที่เวลาที่พระเจ้าตรัสว่านั่นสงบระงับนั่นปราณีตแต่นี้เขาไปคิดแค่ว่าปฐมฌานเนี่ยคือเป็นอย่างนี้แล้วอปิติอันเกิดจากตรงเนี้ยนะจะใช้คําว่าเอตังสันตังเอตังปณีตังสันตังหรือสันตินะ เอตังสันตังนะสันตังสันติเนี่ยนั่นสงบนั่นปราณีตปณีตังปราณีเขาคิดว่าปิติอันเกิดจากวิเวกเนี่ยสงบปลาณีแล้วนะีปิติอันเกิดจากวิเวกนั้นของเธอย่อมดับไปเพราะปิติอันเกิดจากวิเวกดับไปโทมนัสจึงเกิดขึ้นนั้นพอพอเราได้มาได้ปิติมาแล้วเราคิดแล้วเราก็พอใจอยู่กับอันนี้เราก็โอ้โหเนี่ยสุดยอดละ พอได้มาปรากฏว่าไอ้สิ่งนี้มันมีความดับไปเป็นธรรมดาพอมันดับไปปุ๊บโทมนัสเกิดทุกใจเกิดโทมนัสจึงเกิดขึ้นพอเราทุกใจแล้วเราอยากได้กลับมาใหม่ไหมอยากได้อีกเราก็พยายามใช่ไหมพยายามจะเข้าไปอีกพอเราพยายามจะเข้าไปอีกโดยที่เราเนี่ยไม่ตั้งกรรมสัญญาเอาไว้ดังนั้นกรรมสัญญาหรือกรรมสังโยนเนี่ยที่มันกรรมสัญญาเป็นหนึ่งในกรรมสังโยชน์พอเมื่อกี้ให้ดูว่า กรรมาุกรรมสัญญากรรมสังกปะถูกต้องไหมอ่าดังนั้นเมื่อกรรมสังโยชน์เนี่ยเครื่องปลูกในการมเนี่ยไม่ว่าอันใดอันหนึ่งเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะเราก็ไม่ตั้งเอาไว้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าถึงปิติอันเกิดจากวิเวกดังนั้นปิติอันเกิดจากวิเวกก็เกิดขึ้นอีกนะโทมนัสดับไปปิติอันเกิดจากวิเวกเกิดขึ้นการที่เดี๋ยวปิติมันเกิดเดี๋ยวปิติมันดับโทมนัสมันเกิดโทมนัสมันดับอย่างเนี้ย พระองค์จเจงอุปมาไว้ว่าเงานเนี่ยละที่ใดไปแดดก็แผ่ไปถึงที่นั้นนะแดดละที่ใดไปเงาก็ปกคลุมไปถึงที่นั้นนะเปรียบเรื่องเงากับแดดอย่างเงี้ยตอนเนี้ยยังมีเงาอยู่นะถ้าถ้าเงาละไปแสดงว่าแดดมาแทนทีนะ่ถ้าแดดหายไปแสดงว่าเงามาแทนที่เมฆอาจจะมานะ เงาก็มาแทนที่อย่างนี้ฉันนั้นเหมือนกันพิกุทั้งหลายตถาคตรู้ทิฏฐินั้นเป็นอย่างดีเพราะกรรมสังโยชน์ตั้งอยู่ไม่ได้โดยประการทั้งปวงเพราะสลัดคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันส่วนอดีตและอนาคตเนะนี่ยนะสมณพราหมณะหรือพรามนี้จึงเข้าถึงปิติอันเกิดจากวิเวกอยู่ด้วยสําคัญว่าการที่เราเข้าถึงปิติอันเกิดจากวิเวกอยู่นี้แหลสงบปราณีตปิติอันเกิดจากวิเวกนั้นของเธอย่อมดับไป พราะปิติอันเกิดจากวิเวกดับไปโทมนัสจึงเกิดขึ้นโทมนัสหมายถึงความทุกข์ใจทุกข์ใจเกิดแล้วเพราะโทมนัสดับไปปิติอันเกิดจากวิเวกจึงเกิดขึ้นดังนั้นคนที่ทําสมาธิแล้วได้ปิติอันเกิดจากวิเวกเนี่ยในช่วงต้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะดับเดี๋ยวมันจะเกิดอยู่อย่างเงี้ยนะไม่สเสถียรมันไม่สเสถียรมันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ดังนั้นลักษณะอย่างเงี้ยพงก็จะอุปมาเหมือนกับเงากับแดดที่มัน เดี๋ยวก็ล่มเดี๋ยวก็แดด่องเดี๋ยวแดดก็หายไปเดี๋ยวเงาก็เกิดขึ้นมานะพระองค์จัดว่าสิ่งนี้นั้นยังถูกปัจจัยปรุงแต่งจึงชื่อว่าหยาบนั่นคือสิ่งที่เราได้เนี่ยปิติียนเกิดจากวิเวกเนี่ยพงเรียกมันว่าเป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งแล้วก็จัดว่ายังหยาบแต่เราเนี่ยไปคิดว่านั่นสงบระงับนั่นปราณีตนะอืมซึ่งสมณพราหมณ์บางเหล่ามองว่าตรงเนี้ยเป็นนิพพานด้วยซ้ำเห็นนะอ่ จึงชื่อว่าหยาบและความดับของสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งก็มีอยู่สิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งเมื่อกี้พระเจ้าบอกคือปิติอันเกิดจากวิเวกใช่ไหมพระองค์บอกความดับมันมีอยู่เห็นไหมพระองค์ไม่เรียกปิติอันเกิดจากวิเวกแล้วนะเรียกแยกกว่านั้นคือสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งอมองเป็นหลักการว่าไอ้สิ่งเหล่านี้อรารมณ์เหล่านี้มันมีปัจจัยคือเหตุเนีย่ยปรุงแต่งขึ้นพระองค์รู้ว่าความดับของสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งเนี่ยมันมีอยู่ ความดับมันมีตถาคตดูว่าความดับนี้มีอยู่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้นเมื่อความดับมันมีเนี่ยพระองค์ก็เห็นอุบายละเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งนั้นคือสลัดออกซึ่งปิติอันเกิดจากวิเวกนั่นเองเพราะมันดับไปได้แต่นั้นเมื่อมันดับไปได้เนี่ยพระองค์กําลังค้นหาอะไรค้นหาสิ่งที่ไม่แก่ไม่ตายแต่อันเนี้ยมันยังแก่ยังตายอยู่เลย แสดงว่าไม่ใช่ละถูกต้องไหมอ่าเนี่ยเนี่ยเวลาอ่านต้องวิเคราะห์ด้วยนะเพราะผู้เจ้าก็จะใช้อ่าสับที่ว่าอ่าสั์นี้แทนสัพท์นี้สั์นี้แทนสัน์สน,น,นี้อย่างเงี้ยอ่ามันซ้อนๆกันหลายอันตถาคตร,รู้ว่าความดับนี้มีอยู่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้นจึงล่วงพ้นสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้นได้ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนั้นพระองค์จึงล่วงพ้นสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้นได้คือหลายล่วงพ้นปิติอันเกิดจากวิเวกด้วยอาการอย่างนี้อาการอย่างนี้คือการเข้าไปเห็นความดับของมันอพิคุทั้งหลายเพราะกรรมสังโยน์ตั้งอยู่ไม่ได้โดยประการทั้งปวงเพราะสลัดคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันส่วนอดีตเพราะสละคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันส่วนอนาคตเพราะก้าวล่วงปิติอันเกิดจากวิเวกได้ สมณะหรือพรามบางคนในโลกนี้จึงเข้าถึงสุขอันปราศจากอามิตรอยู่อันนี้ก็เลยมองว่าอันนี้มันข้ามปิติอันเกิดจากสมาธิโดดมาอันถัดมาเลยนะสุขอ,นนอันนิลมิตรไม่อิงอามิตรเนี่ยนะซึ่งมันถ้าเทียบอยู่มันก็อยู่ในตติยฌานฌานที่สามละเท่ากับท่านข้ามฌานสองมาเลยเพราะฌานสองเนี่ยก็จะต้องบอกว่าวิตกวิจารดับท่านเท่ากับว่าตอนเนี้ย ท่านยังไม่ยังไม่สนใจเรื่องวิโกว,วิจาร์ท่านกําลังสนใจเรื่องของอารมณ์เวทนาคือปิติกับสุขแต่นั้นท่านจะไม่สนใจเรื่องวิตกว,วิจารณ์ท่านก็โดดมาว่ามาสุขอีกทีเมื่อไหร่เมื่อตรงนี้ตัวที่สามอืมนั้นท่านก็พูดข้ามตรงนี้ไปเพราะตรงนี้ก็ปิติเหมือนกันแต่นี่ปิติเ,เกิดจากวิเวกปิติเ,เกิดจากสมาธิเท <c oughs> ่ากับว่าท่านข้ามตรงนี้ไปละอเพราะมองว่าจะเกิดจาก วิเวกหรือสมาธิก็ตามก็เป็นปิติอีกแล้วมันก็ดับเหมือนกันดังนั้นมันก็มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะท่านก็ข้ามมาอีกอารมณ์หนึ่งคือสุขนะสุขอันไม่อิงอามิตรเพราะก้าวล่วงปิติอันเกิดจากวิเวกได้สมณะหรือพราหม์บางคนในโลกนี้จึงเข้าถึงสุขอันปราศจากอามิตรอยู่ด้วยสําคัญว่าการที่เราเข้าถึงสุขอันปราศจากอามิตรอยู่นี้แหละสงบปราณีตก็คิดว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สงบปราณีตอีก สุขอันปราศจากอามิ t h ของเธอนั้นย่อมดับไปเพราะสุขอันปราศจากอามิตรดับไปปิติอันเกิดจากวิเวกจึงเกิดขึ้นเพราะป,ะาตป,ปะาาิตปิอันเกิดจากวิเวกดับไปสุขอันปราศจากอามิตรจึงเกิดขึ้นนะก็เท่ากับหล่นมาปิติอันเกิดจากวิเวกแล้วก็กลับขึ้นไปอีกนะาพระองค์ตรอุปมาเหมือนเดิมบอกว่าเงาละที่ใดไปแดดก็แผ่ไปถึงที่นั้น แดดละที่ใดไปเงาก็ปกคลุมไปถึงที่นั้นแม้ฉันใดเพราะสุขอันปราศจากอามิตรดับไปปิติอันเกิดจากวิเวกจึงเกิดขึ้นเพราะปิติอันเกิดจากวิเวกดับไปสุขอันปราศจากอามิตรจึงเกิดขึ้นฉันนั้นเหมือนกันเดิมเทียบปิติกับโทมนัตเป็นเงากับแดดนะอันนี้มาเทียบสุขอันไม่อิงอมามิตรนิรามิสสุขเนี่ยกับปิติอันเกิดจากวิเวก ากว่าปิติอันเกิดจากวิเวกตอนนั้นเคยเป็นล่มเงาตอนนี้มาเป็นแดดนะ,ม,นะมีอะไรที่เหนือกว่าสูงกว่าละไอนี้ร้อนละนะยังไม่ถือว่าล่มละพิขุทั้งหลายตถาคตรู้ทิฏฐินี้นั้นเป็นอย่างดีเพราะการมสั่งโยน์ตั้งอยู่ไม่ได้โดยประการทั้งปวงเพราะสลัดคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันส่วนอดีตเพราะสลัดคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันสนอนาคตเพราะก้าวล่วงปิติอันเกิดจากวิเวกได้ สมณะพรามนี้จึงเข้าถึงสุขอันปราศจากอามิตรอยู่ด้วยสําคัญว่าการที่เราเข้าถึงสุขอันปราศจากอามิตรอยู่นี้แหลสงบปราณีตสุขอันปราศจากอามิตรของเธอนั้นย่อมดับไปเพราะสุขอันปราศจากอามิตรดับไปปิติอันเกิดจากวิเวกจึงเกิดขึ้นเพราะปิติอันเกิดจากวิเวกดับไปสุขอันปราศจากอามิตรจึงเกิดขึ้นเพราะองค์ตรัสย่างไรต่อพระองค์บอกว่าสิ่งนี้นั้นยังถูกปัจจัยปรุงแต่ง จึงชื่อว่าหยาบสุกอันเป็นนิลามิตรย,ยังชื่อว่าหยาบนะยังเป็นของปรุงแต่งอยู่อีกเห็นไนหะอาศัยเหตุปัจจัยเพราะอันนี้มันดับไปเพราะอันนี้มันดับไปนี่เหตุปัจจัยอย่างนี้อันนี้จึงเกิดขึ้นอย่างนี้ลักษณะนี้คือการที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งความดับของสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งก็มีอยู่มันมีความดับนะตาคตรู้ว่าความดับนี้มีอยู่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัด สิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้นจึงล่วงพ้นสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้นได้ด้วยอาการอย่างนี้นั่นคือท่านเห็นความดับเห็นโทษมันนั่นเองท่านจึงไม่ติดในนินลามิสุขนะสุขที่ไม่อีกอามิตรขพิกขุทั้งหลายเพราะกรรมาสังโย์ตั้งอยู่ไม่ได้โดยประการทั้งปวงเพราะสลัดคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันส่วนาดีตเพราะสลัดคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขัน่วนานาคตเพราะก้าวล่วงปิติ เพราะก้าวล่วงปติอันเกิดจากวิเวกเพราะก้าวล่วงสุขอันปราศจากอามิตรได้สมณะหรือพรามบางคนในโลกนี้จึงเข้าถึงอทุกขมสุขเวทนาอยู่ลึกเข้าไปอีกแล้วลึกเข้าไปอีกชั้นหนึ่งแล้วลึกเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเข้าถึงอทุกขมสุขเวทนาการที่เราเข้าถึงอทุกขมสุขเวทนาอยู่นี้แหลสงบประณีตตัวนี้ถ้าเทียบเคียงไปกับตัวสมาธิก็คือจตุจารย์ละนะอทุกขมสุขเวทนาของเธอนั้นย่อมดับไป เพราะอทุกขมสุขเวทนาดับไปสุขอันปราศจากอามิตรจึงเกิดขึ้นเพราะสุขอันปราศจากอามิตรดับไปอทุกขมสุขเวทนาจึงเกิดขึ้นเปรียบเทียบเหมือนเดิมเงาละที่ใดไปแดดก็แผ่ไปถึงที่นั้นแดดละที่ใดไปเงาก็แผ่ปกคลุมไปถึงที่นั้นนิรามิส,สุขนะเคยเป็นเหมือนเงาตอนนี้เป็นแดดอีกแล้วส่วนสิ่งที่เป็นล่มเงามาแทนก็คืออทุกข,ขมสุขนะตัวอทุกขขมสุขเวทนานี่นะ เข้ามาแทนที่แม้ฉันใดเพราะอทุกขมสุขเวทนาดับไปสุขอันปราศจากอามิตรจึงเกิดขึ้นเพราะสุขอันปราศจากอามิตรดับไปอทุกขมสุขเวทนาจึงเกิดขึ้นฉันนั้นเหมือนกันพิกุทั้งหลายตถาคตรู้ทิฏฐินี้นั้นเป็นอย่างดีเพราะกรรมสังโยต์ตั้งอยู่ไม่ได้โดยประการทั้งปวงเพราะสละคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันสนอดีตและเพราะสลัดคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันสนอนาคตได้ เพราะก้าวล่วงปิติอันเกิดจากวิเวกเพราะก้าวล่วงสุขอันปราศจากอามิตรได้สมณะหรือพราหมณจึงเข้าถึงอทุกขมสุขเวทนาอยู่ด้วยสําคัญว่าการที่เราเข้าถึงอทุกขมสุขเวทนาอยู่นี้แหลสงบปราณีตอทุกขมสุขเวทนานั้นของเธอย่อมดับไปเพราะอทุกขมสุขเวทนาดับไปสุขอันปราศจากอามิตรจึงเกิดขึ้นเพราะสุขอันปราศจากอามิตรดับไปอทุกขมสุขเวทนาจึงเกิดขึ้นดังนั้น ตัวอุทุกขมสุขเนี่ยเขาเกิดดับเหมือนกันสามารถดับลงมาได้แล้วก็เกิดขึ้นใหม่ได้เนี่ยเรากําลังเห็นอะไรเรากําลังเห็นสมุทัยกับนิโรธเกิดดับดังนั้นตัวสมาธิถึงบอกไนงะตัวสมาธิเองเนี่ยก็ดับไปได้แล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ได้เพราะองค์จัดเหมือนเดิมว่าสิ่งนี้ยังถูกปัจจัยปรุงแต่งจึงชื่อว่าหยาบอันนี้ยังหยาบอยู่อทุกขมสุขนี้ก็ยังหยาบความดับของสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งก็มีอยู่ ตถาคตรู้ว่าความดับนี้มีอยู่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้นจึงล่วงพ้นสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้นได้ด้วยอาการอย่างนี้เท่ากับว่าท่านก็เห็นการเกิดดับของสิ่งเนี้ยก็เลยก้าวล่วงพ้นสิ่งนี้ได้หลักการเดิมพระอ,องค์ต้องการหาที่ที่ไม่แก่ไม่ตายแต่นี่ยังยังแก่ยังตายอยู่นะความแก่คือความชราความเสื่อมความไม่เที่ยงความแปลเปลี่ยน และความดับหายไปพิกุทั้งหลายเพราะการ,รมาสังโยน์ตั้งอยู่ไม่ได้โดยประการทั้งปวงเพราะสละคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันส่วนอดีตเพราะสละคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันส่วนอนาคตเพราะก้าวล่วงปิติอันเกิดจากวิเวกเพราะก้าวล่วงสุขอันปราศจากอามิตรเพราะก้าวล่วงอทุกขมสุขเวทนาได้สมณะหรือพรามบางคนในโลกนี้จึงพิจารณาเห็นว่าเราเป็นผู้สงบ ระงับเป็นผู้ดับเป็นผู้ไม่มีอุปทานเพ <c oughs> ิ่มมานิดหนึง่งเห็นไหมพอ,อพอถึงอ่าพอถึงอทุกขมาสุขปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกละผู้นั้นรู้สึกว่าโอ้ฉันไม่มีอุปทานละฉันปล่อยวางได้หมดละเหมือนคนไม่มีกิเลสแล้วนะอะเราเป็นผู้สงบเป็นผู้ระงับเป็นผู้ดับเป็นผู้ไม่มีอุปทานนิรามิตสุกยังปล่อยได้เลยอาสุขอันเกิดจากปิติอันเกิดจากวิเวกก็ปล่อยได้ ก้าวถึงอทุกขมสุขพิขุทั้งหลายตถาคตรู้ทิฏฐินั้นเป็นอย่างดีเพราะกรรมสังโยชน์ตั้งอยู่ไม่ได้โดยประการทั้งปวงเพราะสลัดคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอดีตและอนาคตก้าวล่วงปิติอันเกิดจากวิเวกเพราะก้าวล่วงสุขอันปราศจากอามิตรเพราะก้าวล่วงอทุกขมสุขเวทนาได้สมณะหรือพรามนี้จึงพิจารณาเห็นว่าเราเป็นผู้สงบประงับเป็นผู้ดับเป็นผู้ไม่มีอุปทานนี้แหละ ท่านผู้นี้ย่อมกล่าวยืนยันปฏิปทาที่เอื้ออํานวยให้ถึงนิพพานอย่างเดียวโดยแท้แต่สมณะหรือพรามนี้เมื่อยังถือมั่นทิฏฐิอันคล้อยตามขัน่สนอดีตก็ชื่อว่ายังถือมั่นอยู่เมื่อถือมั่นทิฏฐิอันคล้อยตามขัน่สนอนาคตก็ชื่อว่ายังถือมั่นอยู่เมื่อถือมั่นกรรมสังโยชน์ก็ชื่อว่ายังถือมั่นอยู่เมื่อถือมั่นปิติอันเกิดจากวิเวกก็ชื่อว่ายังถือมั่นอยู่เมื่อถือมั่นสุข อันประสะจากอามิตรก็ชื่อว่ายังถือมั่นอยู่หรือเมื่อถือมั่นอทุกขมสุขเวทนาก็ชื่อว่ายังถือมั่นอยู่แม้ข้อที่ท่านผู้นี้พิจารณาเห็นว่าเราเป็นผู้สงบประงับเป็นผู้ดับเป็นผู้ไม่มีอุปทานนั้นบัณฑิตเรียกอุปทานของสมณพามณ์นี้ที่เขาคิดว่าเขาเป็นผู้สงบระงับไม่มีอุปทานเนี่ยแต่บัณฑิตจะรู้ว่าเนี่ยแหละคืออุปทานคือสิ่งที่เขายังยึดอยู่ สิ่งนี้นั้นยังถูกปัจจัยปรุงแต่งจึงชื่อว่าหยาบและความดับของสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งก็มีอยู่ตถาคตรู้ว่าความดับนี้มีอยู่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้นจึงล่วงพ้นสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้นได้ด้วยอาการอย่างนี้ภิกขุทั้งหลายก็สันติวรบทไม่มีบทอื่นยิ่งกว่าที่ตถาคตรู้แล้วนี้สันติวรบทในที่นี้คือให้ดูในบาลีก็คือ อนุตตรังสันตังวระระทังวรังปะทังหรืออนุตตระสันติวระระทังบทอันประเสริฐสงบไม่มีบทอื่นยิ่งกว่าที่ตถาคตรู้แล้วนี้คือคืออะไรการที่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยความรู้เหตุเกิดรู้เหตุดับรู้คุณรู้โทษรู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกจากสิ่งนั้นแหละอันเนี้ยอันเนี้ยคือสันติวรบท อันนี้ก็คือสงบจริงละรับจริง,รงนะจากภาัสายตนะทั้งหลาย6ประการตามความเป็นจริงแล้วจึงหลุดพ้นเพราะไม่ถือมัน่นสันติวรบทที่ตถาคตรู้แล้วนี้นั้นคือความรู้เหตุเกิดเหตุดับคุณโทษและอุบายเป็นเครื่องสลัดออกจากผัสสายตนะหกประการตามความเป็นจริงแล้วจึงหลุดพ้นได้เพราะไม่ถือมัน่นพระผู้มีพระภาค ได้จัดภาสิทนี้แล้วเหล่าพิกุนั้นมีใจต่างชื่นชมยินดีในภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคดังนี้ดังนั้นเวลานั่งสมาธิเนี่ยให้เราเห็นนะดับเห็นเกิดเห็นเกิดดับเห็นคุณเห็นโทษเห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดออกจากอารมณ์นั้นจากภาษายตนะหกประการตามความเป็นจริงเพราะว่าอาจจะได้จากการเจริญสติปัฏฐานสี่ก็ได้ไง เหมือนกับที่สติปัฏฐานสี่พอทําในใจเป็นอย่างดีต่อลมที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ยก็เกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นอย่างเงี้ยอ่าใช่ก็เลยเลยจัดเป็นกลางๆเอาไว้ต่นี้ที่แยคลายอันหนึ่งก็คือตัวที่พระเจ้าบอกนี่แหละตัวเนี้ยที่เป็นความสงบระงับจริงก็คือการที่เข้าไปเห็นว่าสิ่งเนี้ยมันเกิดสิ่งเนี้ยมันดับรู้วิธีดับน,นั่นก็คือการที่เราเนี่ยเหมือน เข้าถึงธรรมธาตุที่ดูการเกิดดับอยู่นี่คือประโยชน์ของการเห็นเกิดดับพี่คูทั้งหลายเธอทั้งหลายมีความคิดในเราบ้างหรือว่าสมณะโคดมแสดงธรรมเพราะเหตุแห่งจีวรเป็นไปได้ไหมไม่ได้เพราะจะได้จีวรมาขนาดไหนพงก็ใช้ผ้าสามผืนนะพระสมณะโคดมแสดงธรรมะเพราะเหตุแห่งบินทบาทก็ไม่น่าใช่นะเพราะได้มาเท่าไหร่พง์ก็ฉันแค่ บาทเดียวของพระอ,องค์นะพระสมณะโคดมแสดงธรรมเพราะเหตุแห่งเสนาสนะพระองค์ก็มีป่าเป็นเสนาสนะมีลูกขมูลโคนไม้เป็นเสนาสนะอยู่บ่อยๆอยู่เป็นปกติพระสมณะโคดมแสดงธรรมเพราะเหตุแห่งพบน้อยและพบใหญ่หวังจะไปเป็นเทวดาไปเป็นพรหมเทพนิกายชั้นใดชั้นหนึ่งไหมไม่ใช่อยู่ล้เพราะพระพุทธเจ้ามีแต่ปฏิเสธ และบอกว่าไม่ว่าจะพบใดๆก็ตามเหมือนมูดคูดเลยพบแม้ชั่วรัดนิ้วมือก็น่ารังเกียจเห็นนะดังนั้นไม่ได้หวังว่าแสดงธรรมมาเพื่อเป็นบุญแล้วเราจะได้ไปสู่พบที่ดีอะไรอย่างนี้พิคุูเหล่านั้นก็เลยตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งหลายไม่มีความคิดในพระผู้มีพระภาคอย่างนี้เลยว่าพระสมณโคโดมแสดงธรรมะเพราะเหตุแห่งจีวรเพราะเหตุแห่งบินตาบาทเพราะเหตุหตแห่งเสนาสนะหรือเพราะเหตุแห่งพบน้อยและพบใหญ่ ด้วยอาการอย่างนี้พิกุทั้งหลายได้ยินว่าเธอทั้งหลายไม่มีความคิดในเราอย่างนี้เลยว่าพระสมณโคโดมแสดงธรรมะเพราะเหตุแห่งจีวรเพราะเหตุแห่งธรรมะเพราะเหตุแห่งบินตบาทเพราะเหตุแห่งเสนาสนะหรือพระสมณโคโดมแสดงธรรมะเพราะเหตุแห่งปัจจัยพบน้อยและพบใหญ่ด้วยอาการอย่างนี้ถ้าเช่นนั้นเธอทั้งหลายมีความคิดอย่างไรในเราเล่าก็าตอบว่า ข้าพงมีความคิดในพระผู้มีพระภาคอย่างนี้ว่าพระผู้มีพระภาคทรงมีความเอ็นดูเพราะท่านเอ็นดูไงนั้นเมื่อถ้าท่านไม่ได้แสดงธรรมเพื่อจีวรบิณฑบาตเสนาสนะเพศัตอะแล้วท่านแสดงธรรมเพื่ออะไรนี่ก็ถามตรงๆเลยแต่คิดยังไงสาวก็ตอบว่าเนี่ยพราคิดว่าพระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงมีความเอ็นดูสแสวงหาประโยชน์เกือ้อกูลอาศัยความอนุเคราะห์จึงทรงสแสดงธรรมพระพุทธเจ้าค่ะ ก็คือเพื่ออนุเคราะห์เพื่อความเอ็นดูเพราะความเอ็นดูเพราะความอนุเคราะห์ล้วนๆเลยก็เลยแสดงธรรมพิขุทั้งหลายได้ยินว่าเธอทั้งหลายมีความคิดอย่างนี้ในเราว่าพระผู้มีพระภาคทรงมีความเอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความอนุเคราะห์จึงทรงแสดงธรรมะพิขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นทำเหล่าใดที่เราแสดงแล้วแก่เธอทั้งหลายในที่นี้ด้วยความรู้อันยิ่งคือสติปัฏฐานสี่สัมปทานสี่ อิทิบาทส4อินทรีห้าพละห้พ่อชงเจ็อริมักมีองค์8เธอทั้งหมดพึงเป็นผู้สามัคคีกันร่วมใจกันไม่วิวาทกันตั้งใจศึกษาในธรรมะเหล่านั้นแต่เมื่อเธอทั้งหลายสามัคคีกันร่วมใจกันไม่วิวาทกันศึกษาอยู่จะพึงมีภิกขุสองพวกมีวาทะต่างกันในอภิธรรมนี้บ้างไหมน เราไปดู45รงใช้คำว่าอภิธรรมเมอภิธรรมเมนานาวาโทนานาวาทะนะอภิธรรมเมนานาวาทะจะมีวาทะต่างๆบ้างหรือไม่ในธรรมะที่เป็นอภิธรรมดังนั้นธรรมะที่เป็นอภิธรรมของพระผู้มีพระภาคคืออะไรคืออะไรพระองค์บอกเมื่อกี้เองคือสติปัฏฐาน4ส,สมปัฏฐาน4อิทิบาท4อินทรียห้ พละห้าโพชชงเจ็อริยมัคมีอง 8. แปดเราเอา 4, 4, 4อีา่บวกส่บวกสบวกหาบวกหของอินทรีบวกหของพละบวกเของโพชชงบวกแของมัคมีองแปดจะได้37พอดีจึงเรียกว่าโพธิป,ปัขคีธรรม37